สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน วันนี้ผมจะเสนอเรื่องปลาทูครับผม พอดีเกิด อาการอยากกินปลาทูขึ้นมา เกิดการ เออเขาเรียกว่าเกิดอาการคิดถึงเมืองไทยขึ้นมา อยากจะกิน น้ำพริกปลาทู หรือไม่ก็น้ำพริกกะปิกับปลาทูทอด แต่กะปิยังไม่ได้ตำนะครับผม ยังไม่ได้ตำน้ำพริกกะปิ เพียงแต่ อยากจะกินปลาทูทอดขึ้นมา พอดีรู้จักเพื่อนที่ทำงานอยู่ที่ร้านอาหารไทย อยู่ตรงศูนย์การค้าที่ในตัวเมืองนะครับผม พอดีเขาโทรมาบอกว่าวันนี้มี ปลาทูทอดขาย จะเอาไหม ก็เลยบอกเขาไปว่า เอามาให้ชุดหนึ่ง อยากจะกินเหมือนกัน นานแล้วที่ไม่ได้กินปลาทูทอด แต่ผู้ชมครับ ปลาทูทอด ไม่รู้มีกี่ตัวนะ อยู่ในนี้ครับผม ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแกะด้วยกันว่า ปลาทูทอดในราคา สิบเจ็ด ยูโรครับผม สิบเจ็ด ยูโรขอย้ำ สิบเจ็ด ยูโร ถ้าเรามาคิดคำนวณเป็นเงินบาท จะตกอยู่ในราคาที่ หกร้อยสิบสอง บาทครับผม หกร้อยสิบสอง บาท ก็คือเอาอัตราแลกเปลี่ยนที่ สามร้อย ไม่ใช่ครับผม ขอโทษ อัตราแลกเปลี่ยนที่ สามสิบหก ยู สามสิบหก บาทต่อ หนึ่ง ยูโร เอามา เอามา สิบเจ็ด ยูโรมาคูณกับ สามสิบหก บาท ก็จะได้ในราคา หกร้อยสิบสอง บาท โอ้ my gosh ทำไมแพงมากขนาดนี้ใช่ไหมครับ แต่ไม่รู้มีกี่ตัว แต่ทำไงได้ล่ะครับ เราอยู่เมืองนอก แล้วเราไม่มี เอ่อ เขาเรียกว่าไม่มีปลาทูที่ขายตามท้องตลาดที่เราสามารถที่จะ ไปซื้อมายกเข่ง หรือไม่ก็ยกล็อตมาแล้วก็มาทอดเองอะไรไงก็ได้ แต่ที่นี่ เขาขายอย่างนี้ ขายในราคานี้ เราจำเป็นจะต้องซื้อครับผม ถ้าเราอยากกินนะ ทีนี้เรามาดูด้วยกันเลยว่า ในราคา สิบเจ็ด ยูโรเนี่ย มันมีปลาทูทั้งหมดกี่ตัว แต่เขาทอดให้เรียบร้อยครับ แต่ก็เข้าใจนะ คือเป็นปลาทู เอ่อ ปลาทูนึ่งมันเรานี่แหละ แล้วก็เอามาทอดให้เรียบร้อย มาดูด้วยกันครับ หน้าตาจะเป็นยังไง แล้วมีกี่ตัวในราคา สิบเจ็ด ยูโร มา เปิดดูเลยครับ แอนแอนแอน สิบเจ็ด ยูโร สิบเจ็ด ยูโร แล้วก็ขอให้เขาแพ็คอย่างดีด้วยครับผมพอดีเราเดินทางตะกี้นี่เดินทางโดยทางรถโดยสารรถเมล์เพราะมันไม่ไกลครับไม่กี่ป้ายก็ถึงแล้ว ก็เลยขอให้เขาแพ็คไอ้ไอ้ฟอยล์นี่ให้อีกรอบหนึ่งเพราะว่า เออ กลัวว่า ระหว่างเดินทางมันจะกลิ่นมันจะออกครับผมกลิ่นมันจะออก มา มาดูกัน ว่าสิบเจ็ดยูโร จะได้ปลาทูกี่ตัว มา เห็นแล้วครับผมปลาทู อืมกลิ่นหอมน่ากินทอดมา เสร็จหมาดๆอ่ะเอามาดูเลยว่ามีกี่ตัวเอามาเรียงให้ดูเลยครับผม เอามาเรียงให้ดูเลย อ่ะ สรุปแล้ว ได้ปลาทูมาทั้งหมด หกตัวครับผมได้มาทั้งหมดหกตัว ได้มาทั้งหมดหกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ปลาทูหกตัว ในราคา สิบเจ็ดยูโร ถามว่าแพงไหม ถ้าเป็นเมืองไทยเราอาจจะบอกว่าแพงนะ แต่ถ้าอยู่เมืองนอกเนี่ยมัน มันยังไงมันก็ต้องกินอะ ยังไงมันก็ต้องกินเพราะเพราะเราอยากมาแล้ว มันก็ต้องกินอ่ะเนาะ เออ มะละกอลูกละ เป็นสิบยูโร เราก็ยังซื้อกินสิบยูโรก็ตกประมาณสามร้อยหกสิบบาทลูกหนึ่งมะละกอประมาณนะแล้วแต่น้ำหนัก ลูกโตก็แพงกว่านี้อีกถ้าลูกเล็กก็ตกราวๆนี่แหละ สามร้อยหกสิบบาท เอาเป็นว่า เห็นแล้วไหมครับว่าที่เมืองนอกเนี่ยอะไรอะไรมันก็แพงหมด พริกบางทีเรานับเม็ดได้เลยราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับผม นะเอาแต่ลืมบอกไปว่า ผม ในชื่อของ YouTube Uncle Paul Uncle Paul ก็คือลุงพลหรือไม่ลุงพอลก็ได้หรือที่เยอรมันนี้ที่เยอรมันครับผมผมอยู่ที่เยอรมันเนี่ยเขาจะเรียกว่า เอ่อพรเขาจะไม่อ่านเป็นพรครับผมจะเป็นชื่อว่าเออเพราะว่าชื่อพลบางทีมัน สำหรับฝรั่งมันจะออกยากมากบางคนจะออกเป็นปองอาจจะเป็น ปิงปองพิงพองฝรั่งก็จะล้อล้อเยอะว่าปิงปองปิงปองหรือไม่ก็ ชิงช่องอะไรออกไปทางจีนนู่นเลยครับผมก็เลยแบบว่าอ่ะ ชื่อกูเรียกยากมากใช่ไหมมึงชื่อเอาชื่อพอก็แล้วกันหรือถ้าที่เยอรมันเขาจะเรียกว่าเผาครับผม สะกดเหมือนกับภาษาอังกฤษที่เรียกว่าพอลแต่เรียกว่าเผา แต่ยังไงก็ตาม เอ่อชื่อใน YouTube ของผมเอาเป็นชื่อว่าเป็นเอ่อ Uncle Paul ลุงพรก็แล้วกัน นะครับผม วันนี้ก็ จบแต่เพียงแค่นี้ครับผม สิบเจ็ดยูโร สามร้อยเออหกร้อยสิบสองบาท สวัสดีครับ ติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ